โอ้ย ขึ้นไลฟ์สดเมื่อกี้ สัญญาณบ่ดีพี่น้อง สัญญาณบ่ค่อยดีไลฟ์สดหม้องนี้มันอยู่นอกเมืองตัวนี้ผมอยู่อำเภอปทุมรัตต์ ตลาดนัดโนนสวรรค์บ้านโนนสวรรค์ปทุมรัตต์ สัญญาณไม่ดีพี่น้องเมื่อกี้เบิ่งแล้ว มันล่มแหมบ่เป็นหยังพี่น้องก็ต่อไปถ่ายคลิปปกติเอา ถ่ายคลิปปกติแล้ว นี่ก็ไปตาไปเลี้ยงเนาะห้าพันกว่าบาทเนาะเนาะโอ้ยไปตาไปเลี้ยงห้าพันเจ็ดป่ะอย่างงี้เนาะ ห้าพันเจ็ด ต้นแม่ ห้าพันเจ็ด งัวบ่หลายพี่น้องมื้อนี้งัวประมาณ หรือเขาออกหมดก็บ่ฮู้เดะ ห้าพันเจ็ดตัวนี้
ตลาดนี้งัวบ่หลายปานใดดอก บ่ขึ้นนอนเสียกน้องกู
อ่ามันกับมันมันนัดนัดนัดในอำเภอเนาะ นัดในอำเภอมันสูสีกับนัดสมปอยวันจันทร์พี่น้อง ไปเบิ่งตัวนี้เพิ่น
เมื่อนั้น
แม่โค้งส่วนมากจะเป็นงัวแม่โค้ง อุ้ยพอของงามแล้วเว้ย พอของงามแล้วเว้ย มีอยู่เด้อพี่น้องว่าบ่มีก็มีอยู่เด้อ นี่จำๆเลยทีนี้ เอามาที่นี่มาเบิ่งงัวแม่ อุ้ยแดงจำเลย ปาจะไปหาไม้ใส่งัวมานี่ มันจักเดือนแหละพอ มันได้จักเดือน ปีคือสิปีเนาะ ปีเข้าปีเนาะเม็ดสี่สิบได้อยู่ครับพี่น้องครับภูมิตำรางเราเป็นข้าวปุ้นเลยย้อนเป็นข้าวปุ้นเลยพี่น้องครับ ถึกแดดให้งามพี่น้องครับลูกลูกชาติตระกูลมีเนาะตัวนี้เนาะ อาจจะน่าจะงัวงัวหลอดวะอุ้ยเครื่องก็ดีพี่น้องมึงเด้อ อายุประมาณปีกว่า เมื่อกี้บ่เห็นเราเมื่อกี้ โอ้ เขาเมาไข่นกก็มีอยู่จักบาทพอ ห้อง หมื่นสี่ หนึ่งหมื่นสี่พันบาทห้องไหนพี่น้องห้องไว้ หมื่นสี่ หนึ่งหมื่นสี่พันบาท งัวอยู่บ้านไหนพอ
ที่เล็กปทุมรัฐ
ปทุมรัฐนะพอเนาะพอมีเลขโทรศัพท์บ่ ใส่มาพอ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
สองเก้าสี่เจ็ด
สองเก้าสี่เจ็ด เพิ่นห้องให้หมื่นสี่ดิพี่น้องอุ้ยฝากเอาไปเลี้ยงพี่น้องเด้อตัวนี้ เอา แดงถือแดงแต่แดงนะพอเนาะ เป็นลูกบักใดพ่อหูบ่นี่บ่ฮู้
บ่รู้คือกัน
สื่อมากันนะพอเนาะเอา อยากเอาโทรเองพี่น้องอยากเองโทรเอาเด้อพี่น้องเด้องัวอยู่ปทุมรัฐนี่แหละ เมื่อกี้ไลฟ์สดบ่ผ่านพี่น้องสัญญาณเน็ตบ่ผ่านแหม มันแจ้งมาแล้ว โอ้ตายเลยวะไล่ไปตั้งเกือบเกือบยี่สิบ เอ้ยสามสิบสองนาที ก็เป็นหยังครับก็ต้อง เพราะว่าหมองนี้ผม ผมผมจะเคยมาได้นี่ บ่แม่นผมผมมาในมานัดนี้นัดที่สองนัดที่แรกนัดวันศุกร์วันศุกร์นี่ บ่ค่อยมีคนแต่ในวันจันทร์นี่งัวหลายอยู่ นะตัวนี้ ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งวิดีโอแบบธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อผมสิลงให้อีกรอบหนึงเด้อ ตัวนี้ตัวแม่บ่เนาะ แม่ทั้งสองตัวหนึ่งสี ตัวแม่ทั้งสองตัว
อย่าได้งัวไปเสื่องนะ
เนี่ยว่าซะนี่ล่ะ
เลี้ยงไว้ เออนี่
หมื่นสามพันห้าครับ
สองตัว
ครับ
โอ้ สองตัวหมื่นสามพันห้ามันถึงตัวละหกพันกว่า ถึงตัวหกพันกว่าบาทที่น้อแม่นบ่
ครับ
ตัว ตัว ตัวแดงหลายปานไหนตัวแดงหลายปานไหน
ขายกู้ไปรวดครับ
แพ็คคู่เนาะ หมื่นสามพันห้าร้อยบาทมี
สามพันห้าร้อยห้องห้องซื้อ
ห้องไหนมีเท่านี้บ่มีสองตัวเดียวบ่ อีกบ่
บอกเอาไปบ้าน
เมื่อเดี๋ยวเนาะมามา
เดี๋ยวจะกลับกล้วยเนี่ย
โอ้เดี๋ยวผมมีถามหาควายอยู่เอามีควายสองสองแม่เจ้าด้วยกันเมื่อกี้ มันแม่กับ บ่แม่น
มันก็สิแม่กับลูกบ่มันล่ะอยากผมซื้อเขาอยู่นี่
ซื้ออยู่นี่เนาะ โคมนี่ไรปานไหนคู่นี่
ผมนี่ว่า สองหมื่นแปดพันห้า
เศร้าแปดห้าร้อยเด้อพี่น้องครับ เศร้าแปดห้าร้อยเดี๋ยวมันต้นแม่ตัวผู้ว่าเบิ่งก่อนนะ สองแปดห้าร้อย ต้นแม่ทั้งสองเลยพี่น้องครับ เอา เพิ่นมีอยู่สี่ตัว ตัวนี้หมื่นสามพันห้าร้อย มาเบอร์มาใส่ผมเร็ว เบอร์เบอร์เบอร์
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สองศูนย์สาม
สองศูนย์สาม
สองสี่หกหนึ่งครับ
สองสี่หกหนึ่งง่วอยู่นี่เนาะ อยู่ไสปทุมบ่
พยัคฆ์ครับ
พยักเด้อพี่น้องครับเอาฝากเอา ไปทางไหนต่อเรามาทีนี้ ตัวไหนผมทายไปแล้วตัวนั้น วัดหลงงัว เดี๋ยวไปเบิ่งทะเบียนก่อน ตัวนี้ผมทายไปแล้วพี่น้องเมื่อเช้า ตัวนี้ผมก็ทายไปแล้ว ผมไลฟ์สดไปแล้วโอ้ตัวนี้งามอยู่เว้ย ตัวนี้สวยอยู่พอตัวนี้ ของพ่อดิ
นี่ตัวตัวตัวน้อยนี่สองหมื่นสาม
ใส่
นี่ครับขาวขาวขาวนี่
ตัวขาวนี่สองหมื่นสาม
ครับผมตัวตัวนั้นตัวนั้นสองสองหมื่นสี่
สองหมื่นสามกับสองหมื่นสี่
ครับผม
สายเป็นสายเนื้อไปนอ
ขายเนี่ยเลย
ตัวกลางอะไรไปไหนพอตัวกลางอะไรไปไหน
ฮะ ตัวกลาง
ครับ
ตัวกลางหมื่นสามพัน
หมื่นสามพันเด้อเอางัวเลี้ยง
ครับผม งัวเลี้ยงครับผม
ตัวเป็น เป็นงัวเนื้อกับงัวเลี้ยงเด้อ
เอองัวเนี่ยงัวเลี้ยง
เอามีอยู่สองตัวของพอ
ที่นี่ตัวนึงอีกอ่ะ
ใส่
นี่
ราคาสำคัญบ่ครับกับตัวเมื่อกี้
ราคาราคาหมื่นสามโอ้สองสองหมื่นสามเหมือนกันนะครับสองสองหมื่นสามสองหมื่นสาม
สองหมื่นสามเด้อ
ครับผม
อ่ะฝากเบอร์ไว้ที่นี่เบอร์มา
ครับผม
ศูนย์ แจกจำบ่ได้
น้อย บอกเบอร์โทรเด้อ บอกเบอร์โทรแล้วเนี่ย
มาบอกบ่เธอเนี่ยรับเลยเด้อครับ
เบอร์โทรแหม่เขาโทรไปหา
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สองแปดศูนย์
สองแปดศูนย์
ศูนย์ห้าสามหก
ศูนย์ห้าสามหกหมื่นหมื่นกว่าบาทพี่น้อง
บ้านน้องผือ
<laughs> ป้าหน่อยบ้านน้องผือไปทวนเทปว่าพี่น้องครับเบอร์แต่ละโตมันหลายโต
ป้าน้อยน้องผือ
ถ้าผมยิงต่อเนี่ยมันขึ้นเนาะ
ผู้หญิงตัวไหนมาขึ้นแถมพี่ตัวนึง
เออ เออ <laughs> โอ้โหกำลังกำลังเขาหนังมันอยู่
ป้าน้อยแถมพี่ตัวนึง
ถ้าผมยิงต่อเนี่ยมันขึ้นเด้อพี่น้องครับ
ได้ตัวแล้ว
เมื่อหลังงัว
คือ ขึ้นราคาแล้ว ขึ้นไป
มักตัวเดียวตัวนั้นพี่น้องมักตัวนั้นงัวพอนะรับงามๆแม่ตัวนั้นแดงๆมักตัวนั้น
แดงต้น
อุ้ยแจ่มกว่าหมู่เนาะ
แดงก็ที่สาวกลัวต้น
ผมผมทานแล้วจำบ่ได้พี่น้องตอนนั้นทั่วไปเบิ่งทวนเทปเอาพี่น้องงามอยู่ โอ้ควายหน่อยมีตัวหนึ่งบักบองหน่อย เดี๋ยวไปยางทางเห็นก่อนเด้อ ไปเบิ่งเทปย้อนหลังก็ได้พี่น้องมันมันมีมันมีหลายตอนเด้ผมผมถ่ายไว้หลายตอนอยู่ แต่ว่าไลฟ์สดบ่ผ่านเด้อผมบอกแล้วผมไลฟ์ไปแล้วมัน บริเวณนี้มันอยู่นอก นอกเขต มันน่าอยู่ในป่า <laughs> เป็นป่าเป็นป่าอยู่ คล้ายๆครับตลาดวารินนี่เนาะมันอยู่ในป่า มาที่นี่จักอำเภอเราอยู่หม้องใดนี่อำเภอไปทางไหน พอ เดี๋ยวเด้อโอ้ตัวนี้เว้ย พอ อำเภอปทุมรัฐไปทางไหน
ฮะ
มันไปทางผีหรือไปทางผี
ทำเราไปทั้งที่
<laughs> ไกลบ่จากนี้ไปไกลบ่
ไปนี่แล่นไปนี่ไปเลี้ยวหันไปปทุมรัฐบอกจะได้แปดเก้าร้อยละ
ว่าอยู่หม้องนี้สัญญาณมัน
กันไปทางคนเกษตร
สัญญาณสัญญาณมัน
ไปทางนี้พยัคฆ์
สัญญาณมันบ่ค่อยดีสัญญาณโทรศัพท์บ่ดี ไลฟ์สดมันล่มแม่เมื่อกี้มันไลฟ์สดบ่ได้
เออ เออ
งัวพอบ่ทีนี้
เออของพ่อละนี่
สองตัวเนาะ ตัวตัวเดียวหรือสองตัว
อืม ตัวตัวเดียวครับแม่ลูก
เอาตัวนี้โคมหลายปานใดอี
ตัวนี้หมื่นพัน
โค้งนี่ หมื่นพันบ่หมื่นเอ็ดเด้อแล้วตัวอ้วนหลายปานใด
เออ ตัวคนเขาห้องมือหนึ่งหลังว่าแม่ก็เถอะ
งวดผูเนาะหมื่นเดียว เอาก็อยู่ในเกณฑ์นี่พี่น้องหมื่นเดียวกับหมื่นพันตอนนั้นแม่โค้งแม่โค้งหมื่นพันตัวนี้หมื่นหมื่นเดียว แม่โค้งก็หมื่นพันน่ะ
ขายแล้วติหมื่นหนึ่งอ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้เขาว่าท่านขายเขาจะขายแล้วเขาจะไม่บ้าน
เอาเสือแล้วเว้ย โอ้คุณค้าเข้าไปแล้ว
เขาจะเอากลับบ้าน
ขายหมื่นหนึ่งว่ะ
แต่ว่าเขาขายกันเท่าไหร่เว้ย
อืม
น้องว่าเขากี่แมนว่า
ก็อยู่ในเนาะเนาะ
กับแม่ลูกคน
ใส่แม่ลูกแม่ลูกตัวนั้นอะไรไปไหนพอ
แม่ลูกแม่ลูกมือหนึ่งห้องต่อรองกันได้
หมื่นเดียวบ่ตัวผู้ตัวแม่
เออ ตัวผู้ลูกผู้
งั้นยังเบิ่งมั้ง นะสิลงให้มาเสียคลิปนี้ก็สิได้สิได้เจอได้ได้บ่ได้อยู่เด้
มาว่าไป
หมื่นเดียวพี่น้องโอ้ย โอ้แต่ว่าแม่มันแม่มันจ่อยอยู่ หมื่นเดียวแม่มันจ่อยแห้ง สมราคามาล่ะพี่น้องครับ ซื้อเอาลูกมันไว้พี่น้องลูกเอาไปขุนเอาดีๆเนาะไปขุนเอาดีๆเขาทายอยู่เนาะ
เออ ต่อรองกันได้ห้องมือหนึ่ง
มาเบอร์มาใส่ผมโทรศัพท์ เบอร์เบอร์เบอร์ เลขเลขมีเลขบ่
ฮะ
มีเลขโทรศัพท์บ่
นี่อยู่
เอาหาเบิ่งเบิ่ง โอ้
ติดต่อได้
ห่างจากนี้ไปอีกแปดกิโลปทุมรัฐว่าอยู่สัญญาณมันบ่ได้อะไส
นี่ข้างในเด้อ
พ่อแอบ่พ่อแอบ่
เออเออพอแย่พอแย่
ศูนย์เก้าสามสี่ศูนย์แปดศูนย์สามสองสอง
ครับ
นี่เบอร์เราอยู่นี่ครับตัวนี้หมื่นเดียว
เมื่อเดี๋ยวต่อรองได้
ตัวนั้นก็หมื่นเดียวตัวนั้นหมื่นเอ็ด
ตัวต้นมื่อเดียว
นี่ให้เขามาจับงวดเจ้าหน่อยมานะไปเบิ่งไปเบิ่งไป ไปเบิ่งเอ้า ไป
ตัวนี้เพิ่นว่า
โอ้ยมีอยู่ฝูงหนึ่งอยู่หั่น มีฝูงหนึ่ง งัวมันบ่มันบ่ค่อยหวือหวาพี่น้องโอ้นี่เขาซื้อไว้แล้วมั้งนี่เขาเตรียมขึ้นรถนี่ เป็นโครงไปหยังไปซั่น แม่ลูกลูกผู้ ขายแล้วบ่อ้ายตัวนี้โคมนี่ ยังเท่าใดครับ
ว่าจะสองหมื่นสาม
ซาวสามเด้อพี่น้องแม่ลูกลูกผู้ ซาวสาม อ้าลูกมันเข้าท่าอยู่เนาะแน่นปุ๊กอ้วนปุ๊กเลยวะ สายเนื้อคักสายขุนเลยพี่น้องโอ้ย ขุนดีๆได้กำไรในปีสอง สองหมื่นสามแม่ก็เป็นโค้งฮะโค้งแม่อีกห้านี่ สองหมื่นสาม เหลือเหลือโคมเดียวเท่านี้บ่ เบิดล่ะหลายโพด ของตัวใดสิของตัวน้อยบ่ โอ้มันหลุดบ่โอ้เอาเบอร์มาใส่กันเลยอย่าฟ้าวของ เบอร์มาใส่กันแล้วศูนย์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์ศูนย์หกสาม
ศูนย์ ศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์หกสาม
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
ครับผม
สองสองหมื่น
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามเอาเอาของเด้อของเลยเอาเบิ่งเท่านี้สิได้เบิ่งวิธีของมันหลุดพี่น้อง
มันดึกว่าแม่นครับมันดึกว่าแม่น
เอารอมึงเจ้าเอาเอา เอาเด้อเด้อ อ่ะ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 
ตะวันบ่ได้ปานนั้นหรอกครับ
เอาเราลองเบิ่งเอา เวียบ นี่เรียบร้อยครับ สองหมื่นสามโทษพี่น้องครับ แต่ลูกมันเขาทาขุนไหนเนาะอู้ยังดีเลยวะสายเหนือคักๆเลย โอ้ยากแห้งลำบากแห้งนี่ ผมยังมาไกลแต่ผมพุ่นกันทะลักไปศรีสะเกษพุ่น ข้ามเขตมา มันปิดทั้งพุ่นปิดหมดเลย
มักบ่พอ แม่ลูก โอ้ตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นหมื่นเจ็ดร้อยครับ
แบ่งได้อยู่หมื่นเจ็ดร้อย
อ่ะ เนื้อครับเนื้อเนื้อ
นี่ฝูงหนึ่ง ชุดนี้เพิ่นขายแล้วบ่เพิ่นมัดไว้สินี่ มัดรวมกันไว้นี่ของไผ ทางใดเพิ่นวะ
ต้องหอยจอยครับ
ใส่อยู่ไส
ส่วนเล่ายืน
ถือแบงค์ฟองเบี้ยน่ะบ่ ผู้ใด
พูนพูนพูนอยู่หุ่นครับเสียฝ่าย
โอ้หุ่นให้หอยจ้อยบนเสื้อผ้าน่ะ โค้งเท่านั้นเนาะ
แม่น
พวกซื้อพวกซื้องัวโค้งบ่มามื้อนี้ฮู้อยู่
บ่เข้าครับ
พวกซื้องัวโค้งบ่เข้า
ครับ
ปกติถ้าเพชรบุรีพวกพวกพวกไอ้นครปฐมพวกที่มัน
พวกการนครปฐมนะ
บ่มาบ่มากันน่ะมื้อนี้มันซื้อเขาว่ามันซื้ออยู่บ้านชาติหมดเขาว่าหมู่บ้านหมดล่ะโค้งนี่ก็ประมาณหมื่นประมาณหมื่นโค้งใหญ่ก็สิประมาณหมื่นเอ็ดเนาะตัวใหญ่หมื่นเอ็ดประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละครับ
บอกครับเข้าไปหัวใจ ซื้อแล้วบ่ได้บ่
โค้งนี่ประมาณหมื่นขึ้นมาน้อยหนึ่งพี่น้องหมื่นหมื่นนิดๆเด้โค้งติดเนื้อเกินอุ้ยแต่ว่าตอนนี้แม่แม่ลูกบ่วะเจ้าของเพิ่นเพิ่นกำลังเข้าน้ำอยู่พุ่นบ่บ่อุ้ยตัวนี้งามอยู่เด้อตัวแม่ตัวลูกมันก็บ่ฮู้เด้อตัวนี้ครับผมพุ่นเจ้าของเลยพุ่นพุ่นเจ้าของเพิ่นเสื้อฟ้านำกันอยู่พุ่นเดี๋ยวสิถามให้งัวโค้งอยู่ประมาณหมื่น
กูนี่มองขายเลยเสียวสิบหก ห้องห้องห้องตัวละแปดพันเจ็ดว่าอยากห้องขี้คร้านห้อง
แม่ลูกหลายปานใดอีพ่อน่ะแม่ลูกงามๆเป็นหลายปานใดแม่ลูกแม่ลูกตัวนั้นหลายปานใดอันอีพ่อน่ะแม่ลูกตัวนั้นแม่แม่แม่กับลูกบ่
แม่ลูกนี่ว่าสามหมื่นสิบห้าร้อยครับ
สามหมื่นสิบห้าร้อยลูกมันคืออยู่เนาะลุกขึ้นนี่แม่นี่แม่เนาะ
ครับ
ลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็ว
อันนั้นอันนี้แม่นี่ลูกนี่ครับ
โอ้ตัวไหนตัวนั้น
แม่นั่นลูกคุณครับ
โอ้ไอไออีตัวอีตัวน้อยนั่นลูกแม่นี่เนาะสามหมื่นสามหมื่นเท่าไหร่
บอลนี่เศร้าสี่ห้าร้อยครับ
สองสองหมื่นสี่เนาะครับแม่ลูกตัวน้อยๆเด้อครับเมื่อกี้ส่วนตัวผู้ใหญ่นี่แม่มันอยู่ไสแม่ตัวนี้เนาะสามหมื่นหนึ่งพัน
ห้าร้อย
เออห้อยจอยครับ
ครับ
เอาทวนเอาเอาเบอร์มาใส่ผมเนี่ยเบอร์เบอร์เบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่เก้าศูนย์ศูนย์
สี่เก้าศูนย์ศูนย์
ห้าสองแปด
ห้าสองแปดจะได้โทษโทษสอบถามราคาไปเนาะพี่น้องครับส่วนส่วนชุดนี้ของของแม่อ้ายหมดเลยเนาะ
ครับครับแม่นเบิด
โค้งนี่ใหญ่หลายปานใดไผถามก่อนสอบถามก่อน
โค้งละขันโค้งหมูแม่โค้งโค้งละสิบหกห้าร้อยครับห้อง
สิบหกห้าร้อยเนาะ
ครับ
เฉลี่ยเนาะอ้ายเนาะ
ครับแม่นบ่
โคมละหมื่นหกโคมติดเนื้อใหญ่ๆเอา
พูดเถอะก่อน
โคมละหมื่นหกห้าร้อยนั่นวะผมบอกว่าหมื่นหมื่นบ่พอผิดว่ะโอ้มันโค้งติดเนื้อพวกซื้องัวโค้งมามามื้อนี้พี่น้องในห้อยจอยเด้อเออตัวนี้ตัวแม่ลูกเดี๋ยวสิถามให้ว่ามันขายได้ปานใดตัวนี้คือสิแม่กับลูกว่ะแม่นบ่วะโอ้ยแม่นอยู่เว้ยเฉลี่ยโค้งละหมื่นหกเด้อพี่น้องป๊าดงัวโค้งแล่นเลยว่ะงัวโค้งแล่นเด้อพี่น้องเด้อผมผมอ่านเป็นหมื่นสองบ่แม่นเราขายหมื่นหกแต่ว่าหม้องฮ้องไว้ซื้อหมื่นหกแต่หม้องขายก็สิลดลงมาหน่อยหนึ่งห้อยจอยเอางัวเราหลายตัวพี่น้องผมทายได้เกือบสิบกว่าตัว ไปสิบกว่าโตห้อยจ้อยเจ้าของเราอยู่พี่ นี่เสือสีฟ้า
ก็แม่งกันสามหมื่นเดี๋ยวปวดมันก็บ่ได้ซื้อรถ
ของเราหลายโต นี่ก็แม่น สายเลี้ยง ตัวผู้ถือถือตัวหลายปานใด
ห้องสามหมื่นแปดร้อยครับคุณ
สามสิบแปดมันถือ
ครับห้าร้อย
สามสิบแปด
ห้าร้อย
สันเว้าได้สามหากันคุยกัน
สามสิบแปด
บ่ได้ครับ มันขาดทุนครับ
ถึงตัวเท่าไหร่วะ สามสิบแปดไปไปหาเอาเองเลยพี่น้อง มันถึงตัวจักหมื่น ตัวเท่าไหร่
หมื่นกว่าบาทครับ
ฮะ
ตัวละหมื่นกว่าบาท
ตัวละหมื่นกว่าบาทเนาะเอาสองตัว สายขุน งัวเราหลายตัวพี่น้องผมผมทายจะมือดีจักตัวใดหน่อยมุนหลายแห่ง
บ่มันตัวละหมื่นแหละครับมันสิเข้าหาตัวสองหมื่นน่ะคุยกัน ผมให้รอดสามสิบห้าลงมา
<laughs> เออเออเอาเอาต่อกันเอา เออเอานี่เจะของเราอยู่นี่มาขอเรียกอีกรอบนึงไงมาศูนย์
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
สี่เก้าศูนย์ศูนย์
ครับ
ห้าสองแปด
ครับผมหอยจอยเนาะจากไซครับหอยจอย
เกษตรวิทยาดงใหญ่ครับ
เกษตรเนาะอ่าเกษตรเอารถบ่ติดด้วยจอดไปรถไหล <laughs> สุกเอา อ้าวของงัวน้อยเอามึงฟอสิของงัวน้อยใช่นี่ เอาพี่น้อง ไปเบิ่งทั้งไลฟ์สดเด้อวิบ ป๊าดคือแม่นแต่หือ สุดยอดเลยแม่มับเลยเว้ย <laughs> ขายแล้วอีพ่อตัวนี้ ขายไปแล้ว เท่าไหร่ล่ะเอาตัวสี่
หมื่นสิบห้าร้อยครับ
หมื่นสิบห้าร้อยเอาพี่เอ้ยตัวน้อยมันคือคักแต่หือ หมื่นสิบห้าร้อยเอาเอา
ห้าร้อย
พ่อซื้อไปเลี้ยงเด้อตัวแม่อีกหมื่นสิบห้าร้อย ลูกกับแม่แม่กับลูกลูกกับแม่เอาหมื่นสิบห้าร้อย โอ้ยโอ้เอา หมื่นสิบห้าร้อย อืมควันขอเบอร์โทรศัพท์พ่อ เบอร์จากมีปะ
ใช้ก่อน
เบอร์เบอร์
อ๋อศูนย์เก้าสอง
ครับ
แปดเก้าหนึ่ง
ครับ
แปดเก้าสองสี่
แปดเก้าสองสี่หมื่นสิบห้าร้อยพ่อเลี้ยงอยู่ ป้าเราของเมื่อกี้แม่นแห้งเลยไหมเนาะ ว้า เอาเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับคนไงกลุ่มเลยวะ หมื่นสิบห้าร้อยตายแต่ควันเอา นี่ ห้อยจ้อยจากพยัคฆ์ได้พี่น้องเด้อไปทวนเทปเอาได้ขันยังไดเราหลายตัวแห้งเลยผมไล่บ่ถึงนะ เฉลี่ยโค้งใหญ่ๆเนี่ยหมื่นหกขันตัวน้อยน้อยมากก็ก็ลอยลงมาหน่อยนึงลอยลงมาหน่อยนึงนี่ก็แม่นนี่ ครับงัวเราหลาย ไป โอ้ย เบิดละงัว โอ้ เหยียบขี้งัวเต็มตีนเลยว่าตัวนี้ ย่างจะได้ย่างเหยียบขี้งัวว่าขนาดยังลบลบไปได้นี่